อันนี้ส่วนหนึ่งเนาะพี่น้อง
ใช้เครื่องก็แต่แดน
ฮะ
เครื่องก็อยู่ใช่
อยู่กับรถอยู่รถก็มีพี่น้องอ๋อต่อเครื่อง เข้ามาสามสูตรเข้ามาจากสูตร
นำบทวน อันนี้เอาไว้ข้างล่างบ่เอาไว้ข้างหน้าบ่
กับสวัสดี เอฟ ซี มาสุขุสุขคนเนาะวัดจีทั้งพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศมันนี้ก็มาพบกับสองแดนมันคนที่เก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิได้เดินทางแต่เวียงจันทน์ไปหา ถ้ำกองลอเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเครื่องต้นมากับเครื่องต้นเมื่อมันสิซ้ำได้ เข้ามาป้าเจ้า
อันนี้ อันนี้ยูโรชอบ
อันนี้ส่วนหนึ่งเนาะพี่น้อง
ใช้เครื่องก็แต่แดน
ฮะ
เครื่องก็อยู่ใช่
อยู่กับรถ <laughs> อยู่รถก็มีพี่น้องอ๋อต่อเครื่อง มันบ่แปลกพี่น้องที่มาและเครื่องลายที่แปลกก็คือเมื่อและเครื่องบ่มีหั้นแหละ
โอ้
เนี่ยมันเนาะพี่น้องมาก็ต้องมี มากับเครื่องค่าเมื่อนี่เครื่องต้องเลืออยู่แล้วเพราะว่า มาสื่อเนาะพี่น้อง <laughs> นี่เนาะ
ถามว่าหมดเท่าไหร่
ถามว่าหมดเท่าไหร่อย่าถามเลยติ บ่กล้าตอบติถึงกล้าถามก็บ่กล้าตอบ <laughs> ป้าแต่เครื่องเนาะพี่น้อง อันนี้ส่วนหนึ่ง นี่เครื่องเสียเมื่อเนาะ ติดสามเส้นเบอร์นะ
สี่เซนลืมลืมเอาอยู่อะนะบางเรียก
เออ
ต้องเป็นแม่ต้องเป็น
ป้าตัว นาเนาะเครื่องเครื่องเครื่อง
เรามันก็ขึ้นรถมาก็ถอยมาก่อน
น้องก็คือว่า <laughs> ข้ามาหาเครื่องแสดงมีแต่ทงเดียวเนาะพี่น้อง ข้าเมื่อทงนี่ก็จนหยัดหยัดสุดหยัดเลยพี่น้อง อันนี้ก็เครื่องเนาะพี่น้องอันนี้ก็ทงเครื่องกระแป้งเนาะ อันนี้ก็เครื่องอีกพี่น้องอันนี้ก็เครื่อง อันนี้เกิบเนาะพี่น้อง เอาเมื่อเพราะว่าเราได้ใส่เกิบอะนะ เราใส่เกิบผ้าใบแล้วเอาไว้เกิบตัวนี้ อันนี้ก็เครื่องอีกพี่น้อง อันนี้ของสไตล์นะ เครื่องผักเพิ่นนี่ของผัก สไตล์เพิ่นซื้ออันนี้ก็เครื่องแสดงนะพี่น้องลายจุกเติม น้องมันก็บ่แปลกบ่ได้ที่ว่าเมื่อไรเครื่องลายเนาะปกติไผมานี่แบบข้ามานี่ถือเครื่องสองสามโตเนาะพี่น้อง ว่าข้าเมื่อให้ลายเนาะก็คือเพิ่นว่าแหละที่เอาน้อยไปเอาทางนาส่งเสียก็ดีเพิ่นว่า ตอนนี้ก็ได้เก็บเครื่องแล้วเนาะพี่น้องเราก็สิได้เดินทางแต่เวียงจันทน์ไปหาถ้ำกองลอก็คือว่าเฮาเมื่อนี่ยังบ่ทันได้ฮอดเฮือนเนาะพี่น้องมาลุ้นกันว่าจักมื้อจังสิฮอดเฮือน เฮาเมื่อนี่เข้าเมื่อนี่เฮาแว แวตามทางเนาะพี่น้องคือว่าข้าเมื่อนี่เฮาก็ต้องแวเนาะ ถ้าสิขับรถบัสเดียวเมื่อเลยนี่ก็คือสิบ่ฮอดดอกพี่น้อง เครื่องเครื่อง
บ่มีทุกใหญ่ใส่นะบ่ บ่
มันยังบ่ได้หมดเด้พี่น้องเครื่องยังสิมีอีกอยู่ ติดรถก็เอาเมือนะพี่น้องเพิ่นเอื้อยที่เพิ่นสิเอาเมือ เอาเมือไปร้าน ร้านที่เอื้อยที่เพิ่นซื้อรถหั้นเนาะเพิ่นว่า ให้ถือติดรถที่มันแตกหั้นแหละเนาะพี่น้อง ตัวซื้อมาแล้วมันแตก เมือเปลี่ยน บ่แม่นเมือเปลี่ยนดอก เมือให้เพิ่นเบิ่ง
นี่นี่มันใหญ่ๆจะไปวะ จะมานั่งขันเดียว
ป๊าด
บ่ลงไงน้ำรถ
<laughs> มี มีแต่เครื่อง พี่น้องเครื่อง <laughs> อันนี้ก็แม่นคือกันเครื่อง เครื่องติ ไปไสก็ทุกข์นำญ้อนเครื่อง ซื้อ สามชุด ขามาขาเมือจักชุด
ฮะ
ขามาสามชุดขาเมือจักชุด
นำบททวน อันนี้เอาไว้ข้างล่างบ่เอาไว้ข้างหน้าบ่
ไปทางหลังทางหลัง ทางหลังก็ได้ อันนี้กันหลังหมดบ่
เอาไว้
อันนี้เอาไว้นะ
เครื่องนักอันไหนผมอยู่เราไว้หลังหมดนะ
อันนี้นี่
เอาต้มมันก็รับ
ขามามีแต่สองถุงอยู่หลัง ขาเมือน่ะจักถุงหยังถุงยาพี่น้อง ป๊าดโถเครื่อง เครื่องเครื่องเครื่อง ไคแต่เป็นรถเองพี่น้อง ถ้าขึ้นรถสายทางนี่ตกรถตั้งแต่มื้อทำอิฐ <laughs> ซื้อเครื่องติตาย
อยากเปิดอยู่ใช่ไหมค่าน้ำมัน
ทาง
ตอนนี้กำลังใส่น้ำมันนะพี่น้อง
อ๋ออันนี้เต็มถัง
ใส่เต็มถังแต่บ่รู้ว่าสิเท่าใดเนาะ มาลุ้นนำกัน
เราบอกเพิ่นว่าใส่เต็มถังเนาะพี่น้อง ก็คือว่าเต็มถังน่ะสี่แสนเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังสิจ่ายเงินเนาะพี่น้อง
บ่ห่างกันหลายเด้ เอาได้สามบาท
เอาเงินบริมีตอนนี้ฮะ
พวงเท่าใดก็ พวงเท่าใดก็ สิบพัน
อ้อย ขึ้นหา
สิบพันวะละวะ ครับ
มีเงินทอนบ่
สมหรือยังป่านะ ยัง พอดีซะนะ
ยังบ่ส้มเทื่อ
เอาแล้วว่าคนนั้น เอาเรา ฮะเอาเรา ว่า ครบแล้วบ่
ไปซื้อเครื่องไปไหว้นะพี่น้อง
แล้วเอาแล้วเราอยู่ เรื่องอะไรเรา
ธงพอดีสหาพัน บัดนี้ก็สิขวามไปพุ่นนะพี่น้อง แต่คือมาฮอดครัวนะ
ปากกระดิ่ง
ครัวปากกระดิ่ง
หนำซองซิ่ง
แม่น้ำซองซีนะพี่น้อง มานี่ต้องได้ไหว้เนาะพี่น้องเพราะสุดก่อนเฮามาเฮาบ่ได้ไหว้ซ้ำเพราะว่าค่าเฮากลับเฮาจั่งสิไหว้เนาะ
นี่ยากเอา ไปกิน แล้วก็เที่ยง เป็นจังได้อันนี้ เป็นอย่างเนี้ย
ถ้าไผกายขัวนี้ต้องไหว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าชุดก่อนนะสะแดนมากับเอื้อยทิพย์นะ ขามานะสะแดนบ่ได้ไหว้ซ้ำ เอื้อยทิพย์เพิ่นว่าขาเมือจั่งไหว้ ก็คือว่าเราไหว้ภาคนี้ก็แล้วภาคนั้นเนาะพี่น้อง ถ้าเราบ่อยากไหว้ภาคนี้เราไปไหว้ภาคนั้นก็ได้ เพราะว่าเพิ่นมีศาลพระภูมิให้ไหว้เนาะพี่น้อง แต่เราไหว้ข้างนี้แล้วก็แล้วเนาะ นี่ก็เป็นขัวแม่น้ำปากกระดิ่งเนาะพี่น้อง ไผมาก็ต้องได้ไหว้ สะแดนก็ได้ไหว้เนาะก่อนกลับบ้าน
น้องก็คือว่าเฮาได้ไหว้แล้วเนาะพี่น้องก็คือเครื่องที่เฮาไหว้หาเครื่องที่เฮาไหว้บางได้นี่ก็มียาสูบคู่หนึ่งแล้วก็เทียนเนาะเทียนก็คู่หนึ่งแล้วก็เหล้าขนมธูปเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้ไหว้แล้วแล้วก็สิได้เดินทางนี่ก็สิเป็น น้ำปากกระดิ่งเนาะพี่น้อง ภาคนี้ แต่แม่น้ำซองซีนะสิตกอยู่ทางภาคพี่น้องพี่น้อง รถก็ไล่ๆนะ อืม สิบ่ได้ไปถ่ายไกลไปได้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันมีแต่กกใหม่ แม่น้ำนี้ก็คือว่าไหลไปใส่แม่น้ำคลองให้เนาะพี่น้อง
ภูเขานี่ มันจึงงามเว้ย
รับตา รับตาเด้อ
รับตา โอ้ตายสำนียังธรรมดาเนาะครับเนาะไปทางบ้านตัวให้ไม่ว่าเนาะ
อืม
อันนั้นโค้งหักซอกแท้ๆนั่นนะ
โค้งอันตรายบ่ได้มีเด้ออยู่พุ่นน่ะ มีแต่บ่โค้งแล้วอันตรายโลดแหละ
สูมาสูสูมาตามทางใหญ่สูบ่ได้เห็นทางนี่เนาะ อันนี้ยังธรรมดาสำนียัง
น้องก็ตอนตอนนี้ก็มาหอดผู้พาหมานไปเทียมหอยเนาะนี่ ใส่เบงนะพี่น้อง ก็คือมงที่อยู่นี่เป็นตะนางนะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นสลิงเนาะ สีมันก็สิไล่ไปพูด จุดพู ไอ้นาง จุดชมวิว บอ อย่าอย่าอย่าเสือขาด นี่ก็จะเป็นทางลงเนาะ ขี่สลิงไปพูนนะพี่น้องแต่ก็มาพูนไปพูนเนาะ ตั้งเถิงกะ สุเพิ่นก็มาเบิ่งนะพี่น้อง หอดแล้วฟูผ้าหมานเนาะ ตอนนั้นก็สิเป็นโมงเนาะ แบบอุปกรณ์ที่เฮาสิขึ้นสลิงให้นะพี่น้อง ก็ทางเทิงเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิขาย พวกกาแฟเนาะ ข้างบนก็สิเป็นร้านอาหารเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นสันซอง อันนี้ก็เป็น กล่องซองทางไกลนะพี่น้อง บริเวณกล่องซองนะ เอ้าแม่นบ่ข้อสองอันนี้ฮะ
เออแมนแมน
ข้อสองทางไหน
คนนี้ ยังไม่ถูกเลยใช่ไหม อ๋อมันบ่เห็นนั่น
บริเวณกล่องสองเนาะ ถึกแล้วพี่น้องแต่ว่าบริซีเรียนมาหยอดเนาะ
เออแต่จะเห็น
ล้างมืออ่างล้างมือพี่น้องคักๆ น้ำเย็นเย็นพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นด้านลุ่มเนาะพี่น้องหม้องที่เพิ่นจอดรถหั้นแหละ แบบไผต้องการน้ำหยังนะพี่น้องก็มาสั่งหม้องนี้ ถ้าไผแบบว่า อยากเข้าเนาะพี่น้องก็เข้ามาวางนี้เนาะ เนาะพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดถ้ำกองลอเลยเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็แสดงถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเลยเนาะก็คือว่าก่อนเราสิมาฮอดถ้ำกองลอก็คือว่าเราเราได้ไปแวะเนาะ ภูภูผาม่านเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องข้างล่างนี่ก็สิเป็นหม้องเพิ่นอ่าปลูกผักเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องถ้ำ นี่ก็สิเป็นภูเนาะ บ่รู้ว่ามีผักหยังแหน่นี่ อันนี้น่าสิเป็นผักสลัดพี่น้อง งามอีหลี ผักสลัด ผักเสริมก็มี หอมป้อม ผักขาวทอง ทางพี้ก็เป็น ผักบัว หมากหุ่งเนาะพี่น้อง นี่